สวัสดีจ้าเพื่อนๆมื้อนี้สวนพอเพียงยายพันธุ์กับพาเพื่อนๆมา เลาะนา หิวข้าวแล้วบัดนี้ฮอดเที่ยงแล้วก็สิพาเพื่อนๆมากินข้าวตัวบัดนี้มา มาดูอาหารการกินของเฮา อาหารการกินส่วนมากอะสิได้จาก อัน ในสวนในไร่เฮาเนาะเพื่อนๆอันตัวแรกนี่ แกงหน่อไม้ วัตถุดิบใส่จากสวนยายพันธุ์ล้วนๆได้ซื้อแต่ปลาแดกกับผงชูรส หน่อไม้ก็สับเอาอยู่นี่ผักขาก็เก็บเอาอยู่ในบ้านสวนในบ้าน ผักอีตู่ก็อยู่นี่บักพริกก็ใส่อยู่นี่จ้ะเพื่อนๆถ้วยนี่ได้ซื้อแต่ปลาแดกเอ้ยปลาแดกก็เฮ็ดเอง ได้ซื้อแต่ผงชูรส
น้ำปลาครับแก
ผงชูรสกับเกลือพะนะผงชูรสกับเกลือปลาแดกก็เฮ็ดเอาเองอยู่ถ้วยนี่นี่ปลาแดกอยู่นี่เห็นบ่นี่ ปลาแดกน้อยนี่ ปลาแดกน้อยยายพันธุ์เฮ็ดไว้ปีหนึ่งแล้ว ปราศจากพยาธิใบไม้ตับและพยาธิกินได้เลย กับกับบักพริกหน่วยตาเราเอาบีบบักนาวลงไป เราว่าบ่มีแจ่วเรากินบ่แล้วบ่มีบักพริกเรากินบ่แล้วมาต่อมาอันนี้ ปลานิ่นทอดปลานิ่นตากแห้งจ้ะเพื่อนๆอันนี้อยู่หนองหนองห้วยห้วยบ้านเฮาแม่นบ่
อืมยังไง
ห้วยหนองใหญ่บ้านเฮาเพื่อนๆ เพิ่นสูบน้ำใส่ข้าวบัดนี้มันเลยน้ำข้นก็เลยเพิ่นเลยไปจับเพื่อนบ้านเด้นี่เป็นคนแบ่งให้ก็เลยเอามันเฮ็ดตากแห้งไว้จ้ะเพื่อนๆก็มาทอดกรอบกิน นี่อันนี้ก็บ่ได้ซื้อจานนี้บ่ได้ซื้อ จานต่อไป หยังนี่
ยังไง
หมกหน่อไม้ หมกหน่อไม้ใส่
ไม่ปลา
ใส่ปลาดุกใส่ไข่จ้ะเพื่อนๆนี่ วัตถุดิบได้จาก ไร่สวนเฮาเองยกเว้นปลาดุก มีปลาดุกบ่เนี่ยคือบ่เห็นปลาดุก
นี่นะ
ยกเว้นปลาดุกนี่ซื้อมาอยู่เพราะว่าอยู่ของเจ้าของน่ะมันบ่ทันใหญ่บ่ทันเพื่อนๆปลาดุก
ใส่เบอร์กิน
ปลาดุกอยู่ในนี่ล่ะเอาหา นี่ได้ซื้อแต่ปลาดุกโอ้ไข่นำบ่ได้ไข่เพราะว่าไก่เจ้าของนั่น เลี้ยงไว้ให้มันแพร่ ไข่เอาไว้ถ้าให้มันเบาะก็เลยซื้อไข่เพิ่นกิน
มันมาขายตัวเอง
จ้ะอันนี้ถ้าไข่เฮาหลายไก่เฮาหลายแล้วเราจั่งค่อยจะเอามาเฮ็ดกับข้าวจ้ะเพื่อนๆนี่ มากินข้าวนำกันบัดเนี่ยพู้นยายพันธุ์เรานอนอยู่ทางหลังพู้นเราบ่ทันได้ขึ้นมาพร้อมหมู่ มาลงมือกินข้าวเฮาบัดนี้ อืม อืมตาเรากินข้าว มา สดแกงหน่อไม้เพื่อนๆ ซดร้อนร้อนนี่แซ่บแท้ใดนี่เพื่อนๆ แต่ขนาด ห่อมานาเย็นแล้วนี่ยังหวานเลยเพื่อนๆ อืม แกงหน่อไม้หวาน อ่อน แล้วก็ใส่ผักขาเพื่อนๆ ใส่ผักขาใส่ชะอม ใส่บักพริกน้อย ยำถูกบักพริกน้อยนี่ว้าย ดาดคอจ๊วดเลย นี่ อืม แซ่บเพื่อนๆ กับข้าวมื้อนี้แทบจะบ่ได้ซื้อเลย ประหยัดเงินได้อีกเนาะ ประหยัดเงินแล้วก็กินได้อย่างสบายใจเลย จ้ำปลาแดกน้อย จ้ำปลาแดกน้อยใส่บักนาว อืม แซ่บเด้อพี่น้อง ปลาแดกน้อย อ่ะ ส้มส้มนิดนิด หักบักพริกหน่วยใส่นี่ว้าย สุดยอด จ้ำแล้วติดใจเด้อบัดนี้ สูตรนี้ อืม
เมื่อเป็นเนี่ยเป็นไร
แซ่บ ตาเลามัก จ้ำแจ่ว คันบ่มีแจ่วคาบใดนี่ผิดกัน อืม ผัก ผักนั่นก็เอามาจากสาเจ้าของมาหั้น ผักเกษตรน้ำแต่ว่าบ่งามปานใดจ้ะเพื่อนเพื่อน ผักเกษตรน้ำ เรามาเบิ่งปลา กินปลาเดะบัดนี้
อืม
กินปลานี่อืม
ยำมะครับ
ตากแห้งนี่ยำได้ทั้งก้างเลยเพื่อนเพื่อน อืม กรอบคือหยังเนี่ย ตากไว้กินได้ทั้งก้างทั้งหัวเลย มันมัน อืม จ้ำปลาแดกน้อยใส่ อืม มันแซ่บหลาย มื้อนี้ว่าสิตำบักหุ่ง ว่าสิตำบักหุ่งเตรียมอุปกรณ์มาไว้ข้างข้างแล้วเด้อเพื่อนเพื่อน แต่ยายบอกว่าบ่ต้องตำดอกแนวกินมันหลายว่าซั้น ย้านกินบ่เบิด ไว้ท่าตำมื้อแลง ก็เลยเชื่อความเลา
คือกินมะเขือก้อนเป็นมัน
กินเป็น
หลายคน
ไปมาเบิ่งหมกหมูกันนะ โอ๊ย หมก อั่น หน่อไม้กันนะ โอ้ย มื้อน่ะ ตุ้ยจั่งซี้เลยเพื่อนเพื่อน หมกหน่อไม้ตุ้ยใส่
มะเขือก้อนมันมันบ่ค่อยกินเนี่ยยังแก่
ตุ้ยหน่อไม้ใส่ หน่อไม้นี่ก็เฮ็ดเองเดะนี่เพื่อนเพื่อน หน้านี้หน้าหน่อไม้เนาะ ก็เอาไปเฮ็ดหน่อไม้เส้นไว้ ไว้ท่าซุป ไว้ท่าหมก ไว้ท่าอ่อมก็ได้เบิด อืม แซ่บเพื่อน หมกนี่ใส่ผักอีตู่ ใส่บักพริกน้อย ใส่ไข่ ใส่หัวหอม ใส่ปลา คนคนคน ใส่ผงชูรสนิดนึง น้ำปลานิดนึง ปลาแดกหยอด คนคนคนแล้วเอาไปห่อหมกได้เลยเพื่อนๆ แซ่บ อืม ผักเขาเฮามื้อนี้ นี่แหละชีวิต ชาวไร่ชาวนาวิถีพอเพียงเพื่อนๆ กินอาหารตาม ฤดูกาล ตามที่ เฮามี
ไว้ นี่ตรงนี้กับเบ็ด นี่ต้นตาย
มักแต่ปลาแดกนี่ล่ะ แซ่บ
อันที่เบรกตับดูแล้ว
ตาเรากินง่ายอยู่ง่ายเด้อเพื่อนๆ เรากินปลาแดก กินปลาแดกกับอั่นบักพริก กินน้ำปลากับบักพริกก็ แล้ว
ให้ดีดี
อืม แกงหน่อไม้กินแหน่เป็นหยังนี่ หวาน บักบวบใหญ่บ่ทัน ก็เลยบ่ได้เก็บใส่
บอกยังสองไงยังไงทำอย่างนี้
มื้อแลงว่าสิเฮ็ดหยังเกาะ สิหมกกบใส่ปีพะนะเพื่อนเพื่อน มื้อแลง
เออปีกูสองแก่สามแก่ละ
ยายเลาว่าเห็นปี อั่น ปีมันสุด อยู่สองสามเครือ ก็เลยสิไปหมกกบพะนะ
นี่ก็แก่ขึ้นแล้ว
อืม ไขมันก็น้อยเดะนี่ อาหารพื้นบ้านเรา ไขมันก็น้อย แซ่บบัดนี้ กินแล้วแล้วก็ต่อด้วยหมากไม้ หมากสีดาอยู่ไร่เลา หมากสีดามันเทียนเลาต้มมามื้อนี้ กินข้าวอยู่นาลมว่อยว่อย พัดลมบ่ต้องใช้เลยเพื่อนเพื่อน อืม ตักขึ้นมานี่ โอ้ย ทั้งผักขาทั้งผักอีตู่หอม อืม
โอ้ย เผ็ด
แซ่บ อืม บักพริกเผ็ดพะนะ แม่นน้อยก็เผ็ด บักพริกก็ปลูกเองเด้อเพื่อนเพื่อน มีทั้งบักพริกขาวน้อย บักพริกตำบักหุ่งก็ปลูกเอง เพราะว่าเรือนนี้กินบักพริกดี แต่กี้ซื้อเขา อั่น ถุงละสิบบาทเนี่ย ได้กินสองเทื่อ ซุมื้อนี้ไคแหน่ คันมานาก็พอได้เก็บพอตำเช้าตำแลงอยู่
อืมก่อน
อืม แซ่บแซ่บพี่น้องแซ่บแซ่บ กินข้าวทุ่ง อืม
หนูหนูได้กินหมกบวบ
ฮะ
หนูกินหมกบวบ
เอ้า มาว่าจั่งซั้น
มันเนี่ยหน่วยหนึ่งตัดเองหน่วยหนึ่ง
บ่แม่นกระรอกมีติ
มันก็ลอกว่ะมีอยู่แล้วก็ลอกแต่ว่ามันบ่เห็น
หนูมันสามารถที่ขึ้นไปกัดได้
หนูหนูใต้ไปแล้วนี่มันเกี่ยวหันเนาะ
นั่นบักบวบเลามีศัตรูพืชแล้วเดะ บ่หาตัวผู้ร้ายยังบ่ได้เพื่อนเพื่อน เห็นแต่รอย สิได้จอบหาผู้ร้ายแล้ว
แต่ก็จนมือเหลือแผลอยู่วัดบ้านดอนทั้งหลาย
แนวขายดีที่สุดในพาข้าวนี่รู้บ่แม่นหยังเพื่อนเพื่อน ปลาแดกน้อย ตำจนเบิด
น้ อยบ่แรง
อื้อ ปลาแดกน้อย กินได้อย่างสบายใจ เพราะว่าเฮ็ดเอง แล้วก็รู้กำหนดว่าเฮ็ดมื้อใด ครบหนึ่งปีไป ถ้าครบหนึ่งปีแล้ว กินได้สบายใจเลย ว้ายแซ่บแกงหน่อไม้ไหม ฟานออกมีแต่ตอนเปลือไปเลยเพื่อนๆ อืม ตอนใหญ่ๆ เข้าปากก็บ่หลม ตอนใหญ่โพด อืม อิ่มแล้วติตา
อิ่มละ
อืม แนวกินบ่บกเพราะหยังจ้อย ตาเราคนผู้น้อย กินน้อย บ่มีแนวเบิดเลย อืม หมกหน่อไม้ แล้วก็มี ปลาพร้อม ปลาดุก หมกใส่หน่อไม้ หมกใส่ไข่ อืม ซดกินบัดนี้ อืม หอมผักอีตู่ หอมผักอีตู่เนื้อปลาก็นุ่มๆ ไข่ใส่บัดนี้ นุ่มๆนัวๆ หนึบหนับหนึบหนับเลย
สายบัวอยากแกงสายบัววัน
อืม บ่สิอันนั้นอยู่
ฮะ
สิอั่นหมกกบ นั่นสายบัว
หาทำ อยากบอกกูเดียวให้
อืม
มีแก้วรถ
นั่นมีแต่แนวกิน
เขาที่หมกขวบ
ก็หาแนวกิน อืม
อื่นจังเอาไปแกงคือปลาทู
เออคืออยู่
นั่นมีแต่แนวแซ่บๆแกงสายบัวใส่ปลาทูพะนะ
แต่ว่าสาไม่มีสามีแดงมันน้ำหลายวันเดียว
อืม
จะไปลง
กินข้าวค่ำนี่บ่ทันได้เบิดอยู่
โอ้ยเอาอยู่หน้าท้องหรอก
หาแนวกินแล้ว
นี่ที่ศึกษาอยู่เลย
คันมานาก็บ่หาบ่เบิดเดะ
มันก็มีอยู่แต่กี่แต่มันยังบ่
บ่อึดแต่แนวกินนะเพื่อนๆอืม
เออจะไปของเขาน้ำมันเลิก
นี่
ขอบักนั่งเหมือนกันแหละ พอมันมาปลูกจังเหงาเอง
อืม
โอ้ยแกก็บอกหัวเขา
เออ
ปลูกมันยังเจ้ากันนะของกูกับปลูกบอกแกว่า
อืม ยำถือบักพริกพี่น้อง
ไผ
ใจ
มันก็มาปลูกเนี่ยมันเป็นอย่างบ่แพ้
ยำถือบักพริกขี้หนูเผ็ด
วันนี้วันนะ
แต่นาย
แรงไปเอามา
ไปบอก
ซดน้ำแกงใส่เลยบัดนี้
จังเหงาแล้วลกมาโลดไปเกณฑ์ที่ปลาทูเหมือนเขา
ซดน้ำแกงใส่ค่ะ
มันว่าวันนี้
อยาก
คือสาเทิงน่ะสาเทิงเอาไปปลูกไว้กับวันนี้กับว่า
อืม
เออแม่นอีหลีว่าสาแดงนั่น
แพ้จักเกียบ
เผ็ด
ก็ปลูกบ่บุยติดหลายเทื่อแล้วก็บ่
ซดน้ำแกงใส่ก่อนพี่น้อง
เอามาจังเหงานำแน่
อืม
เอามือรุ่นก็มือเราเป็นมาแล้ว
โอ้ย ไข่แน่
ไปมื้อแลงก็ได้เอาไปแกง
ยำถือบักพริกหน่อย
แลงหิวหรือมื้ออื่นอื่นยังเอาก็ได้
วันนี้เขามาแล้งมือต้องกินมันกบ
โอ้ย หลายแนวหลายอย่าง กินบ่เบิดเลย
กินอะไรกินกินบางวัน
หลายแนวก็กินบ่ทันมันบ่ได้กินกระดกกระเดียนบ่ได้อยากอิหยัง
นี่
มันกินไปเมื่อเห็นมันก็กินทีละคำสองคำ
วันนี้เราไปเบิ่งกันเขาเฮ็ดบ้านคุยไงวะ
อืมแซ่บพี่น้อง โอ้ยเห็ดฟางวานเอาเห็ดฟางมาลงนะ
โลกเดียวเขาลงเขาฝากความยังกูบ่ได้เบิ่งอยู่ป่ายางอยู่นี่อยู่
เอาเห็ดฟางมาลง ต้องรดน้ำให้มันซุ่ม เดี๋ยวตาสิไปเบิ่งแล้ว แต่ว่าเฮ็ดงวดที่แล้ว
ฟางมันเอาไปพูดนี่
ไปลงว่าเด้อ
เฮ็ดงวดที่แล้วก็ได้
โอ
ได้กินอยู่เด้เพื่อ้นๆแต่ว่ามันแล้ง
มันถอดออกจาก
บ่ได้รดน้ำ
เอา มีดมา
บ่ได้รดน้ำมันเลยเซาออก
เขาความไว้แล้ว
ก็เลยเอามาลงใหม่
บ่ได้เฮ็ดเงี้ยคือมันเฮ็ดเด้ของมัน
ตาสิไปสำรวจเบิ่งก่อน
มันไปลงแล้ว
มันเบิ่งแปลผ่ายางคมนี่
โอ้ยกินบ่เบิดอิ่มก่อน
นี่ผ่ายางนี่
อิ่มก่อนเพื่อนๆเบิ่งแนวกินบ่บกจักเม็ด
ตกอยู่มันตก
คือสิได้กินแม่นไอ้บื้อพู้นล่ะปลานี่
เจ้าอ่อนกระสากออกจากเงาพริกนั่นสากมันจะน้ำเงาพริกนี่มัน
อือ จ้ะ
สากอะไรกันที่มัน มันจะมันกินเนื้ออะไรกันไผ
กินหลายๆคนจั่งสิแซ่บเนาะเพื่อนๆ แต่ว่ายายเลาคานอนอยู่ คานอนวันอยู่
สากน้ำเงาพริกสากออกแล้ว
อืม
เงามันไทย
มันจะน้อย
พาข้าว ชาวนา พาข้าวไทบ้าน แต่ว่าแซ่บอย่าบอกไผเลยเพื่อนๆ เลี้ยง
ก็มาเฮ็ด
เลี้ยงชีวิตมาใหญ่ก็ญ้อนแนวหมู่นี้ล่ะ บ่ต้องเลิศหรู อยู่ได้กินได้
โอ้ ไปมันเก่ามันเหงา
มันได้ว่ามันไปเบิ่งกัน
อืม อืม
เอาเสียงตัดเอา
เอาว่าสิอิ่มยามใดก็มาแซ่บแท้
คือว่ามันเสียมันละว่าอยู่ที่มันนะ มันเรื่องไหนล่ะ
ว่าสิอิ่มยามใดก็แซ่บเพื่อนๆ
ว่ามันไอ้คนยาวคนหลายงาน
ก็ต้องมา
ก็เชื่อไว้ เยอะ
อืม
แต่ว่าบ่ชัดเอานี่ ต้องเป็นยาบางน้ำหลาย
แซ่บ อืม ปลาดุกก็สิทรงมันมันจักหน่อยเนาะ ทรงมันมันจักหน่อยแล้วก็
หมอเขาว่าสั่งมาใหม่สิภาษาเจียน
ใส่กับไข่ ใส่กับไข่ นัว
ขาอยู่
อืม เพื่อนเพื่อนเบิ่งมาแล้วก็สิอยากคือกันเดะเนาะ ก็สิอยากสิหิวข้าวแล้วเดะเนาะ อย่าลืมเฮ็ดแนวกินคือยายพันเด้อ กินบ่เบิด เฮ็ดจากวัตถุดิบ
แต่มึงอยากกระตำแต่น้อย
เฮ็ดจากวัตถุดิบที่เจ้าของมี
ว่าอยาก
แซ่บอย่าบอกไผ ลองเมนูนี้เด้อจ้าเพื่อนๆ สำหรับมื้อนี้ก็สิขอลาเพื่อนๆไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีค่ะ